สวัสดีเพื่อนเพื่อนทุกคนนะครับเดี๋ยววันนี้อาจจะพาไปดูคอมเมนต์ของแฟนบอลชาวสกอตรแลนด์กันดูสักหน่อยนะครับหลังจากที่อังเก้บอสเตโกคูกุนซือชาวออสเตรเลียบอสใหญ่ของโกอุ้มที่เพิ่งย้ายไปคุมทีมเซลติกนะครับโดยผลงานนัดแรกในการคุมทีมเขาพาทีมบุกไปชนะยอรมนีดยีประตูต่อ2ในเกมยูฟ่ายูโรปาลีก2 0 2 1รอบคัดเลือกรอบ3นัดแรกหลังจากพาทีมตกรอบยูฟ่าก็ได้ไประเดิมเกมลีกนัดแรก ด้วยการพาทีมพ่ายต่อฮัสในเกมลีกนัดแรกไป1ประตูต่อ2ก่อนที่ในเกมลีกนัดที่2จะพาทีมโชว์ฟอร์มแกรง่งเอาชนะดันดีเอฟซีไปถึง6ประตูต่อ0ด้วยแฮตทริกจากเคียวโกะฟูรุฮาชิดาวยิงทีมชาติญี่ปุ่นที่ประเดิมตัวจริงนัดแรกในหลีกหลังพึ่งย้ายจากวิสเซนโกเบไปร่วมทีมในฤดูกาลนี้นะครับจากผลงานของทีมและสไตล์การเล่นก็ทำให้แฟนบอลเซลติกถึงกับต้องทึ่งในระบบการเล่นของทีมกันเลยทีเดียวนะครับ เดี๋ยววันนี้อาจะพาไปดูซิว่าแฟนบอลชาวสกอตแลนด์นั้นพวกเขาจะมีมุมมองต่อบอสเก่าของโกอุม้มอย่างไรกันบ้างไปติดตามกันนะครับต้องบอกเลยว่านี่คือบอสใหญ่ที่ทําให้โกอุม้มศรทัทธาแล้วก็เชื่อมั่นในระบบการเล่นอย่างมากเลยนะครับการแสดงฝีเท้าระดับเฟิร์สคลาสตลอดทั้งเกมมันแสดงให้เห็นว่าคิสตี้เป็นนักเตะที่ดีแค่ไหนเมื่อเขาต้องการที่จะเป็น ก็มีแฟนบอลชาวสกอตเข้ามาตอบใต้คอมเมนต์นะครับนั่นคือเมื่อเขาได้รับการฝึกซ้อมอย่างถูกต้องจากโค้ชเจ้าของคอมเมนต์ก็มาตอบกลับนะครับใช่รวมถึงนักเตะที่อยู่ในนั้นด้วยส่วนท่านี้น่าจะเป็นแฟนบอลของออสเตรเลียนะครับเซลติกจะไม่รู้สึกเสียใจเลยที่แต่งตั้งอังเกเป็นผู้จัดการทีมคนใหม่ เราแฟนบอลออสเตรเลียรู้ดีว่าเขาเป็นผู้จัดการทีมที่ยอดเยี่ยมขนาดไหนเพียงแค่ให้เวลากับเขาแล้วผลลัพธ์จะออกมาอย่างไม่ต้องสงสัยใดๆดส่วนแฟนบอลท่านนี้นะครับบอกว่าความแตกต่างคือการที่กองหน้าขยันวิ่งคอมเมนต์ถัดมานะครับเดี๋ยวนะนี่เราชนะเกมนี้จริงๆเหรอผมกำลังรู้สึกตกใจมากไปต่อที่คอมเมนต์ที่หนะครับ อังเก้เขาต้องการเวลาผู้เล่นเองก็ต้องการเวลาเช่นกันเขาทำให้ทีมเล่นในสไตล์ที่ไม่เหมือนใครแต่มีประสิทธิภาพมากอย่างไรก็ดีในการเล่นสไตล์นี้นักเตะยังต้องการความฟิตทางด้านร่างกายเพิ่มขึ้นอีกว้า <Wow. S 1> คอมเมนต์ต่อมานะครับบอสอังเก้จะเปลี่ยนเราให้กลายเป็นภัยคุกคามต่อทุกทีมที่แท้จริงแม้จะบริหารด้วยทรัพยากรทางการเงินที่รัดกลุม หวังว่าคราวนี้คณะกรรมการจะได้เรียนรู้ถึงการบริหารจาัดก,การนะคอมเมนต์ถัดมานะครับมันช่างเป็นบรรยากาศที่สดชื่นจริงๆสำหรับผู้จัดการทีมคนใหม่นี้เขารู้ดีว่าเขาต้องการอะไรจากผู้เล่นและบอกพวกเขาด้วยผลงานที่ยอดเยี่ยมมันน่าจะเป็นการดีถ้าหากว่าทุกเกมนั้นเต็มเปี่ยมไปด้วยความฟิตของร่างกายคอมเมนต์ที่8นะครับ ช่างเป็นเกมที่ยอดเยี่ยมจริงๆทำได้ดีมากผู้เล่นทุกคนวันนี้พวกคุณยอดเยี่ยมมากๆคอมเมนต์ที่9นะครับฉันรู้สึกทึ่งมากกับแท็กติกของผู้จัดการทีมคนใหม่นี่คือสไตล์การเล่นที่เราใฝ่ฝันมานานขอบคุณอังเก้ที่เข้ามาเปลี่ยนแปลงทีมนะไปต่อที่คอมเมนต์ที่10นะครับอังเก้เป็นโค้ชที่น่าทึ่งมากถึงแม้ว่ามันจะเป็นเกมที่พ่ายแพ้ แต่เราก็คงน่าจะเห็นรูปเกมที่เราเป็นฝ่ายครอบครองบอลอยู่แน่นอนซึ่งมันบ่งบอกได้ว่าทีมมีความแข็งแกร่งและกระตือรือร้นที่จะเล่นฟุตบอลเสมอคอมเมนต์ต่อมานะครับอังเก้เป็นโค้สที่เก่งและยอดเยี่ยมเซลติกได้คนที่ใช่มาคุมทีมแล้วคอมเมนต์ถัดมานะครับเขาเป็นโค้สที่เข้าใจดีว่าทุกสิ่งนั้น ล้วนเกี่ยวข้องกับแนวทางการเล่นของทีมมันไม่ใช่ผลงานของคนใดคนหนึ่งที่นำมาซึ่งความรุ่งโรจน์มันเป็นเรื่องที่ดีที่เราแฟนบอลได้เห็นวิธีทางที่มันถูกต้องสำหรับฟุตบอลส่วนแฟนบอลท่านนี้นะครับบอกว่ามันผ่านไปเพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นเราอย่าเพิ่งดีใจไปมีทีมที่แข็งแกร่งกว่าดันดีอีกมากมายในลีก เรายังคงต้องต่อสู้เพื่อเอาตัวรอดเพื <S <S <ๆ>่อก้าวไปข้างหน้าและยังต้องทำงานให้หนักต่อไปคอมเมนต์ต่อมานะครับมันเป็นอะไรที่น่าทึ่งมากที่เขาทำให้ผู้เล่นสามารถทำตามสไตล์การเล่นทำตามแนวทางและคำแนะนำของเขาได้อย่างรวดเร็วขนาดนี้ <Wow. S 1> ไปต่อที่คอมเมนต์ที่15นะครับเราได้เห็นสไตล์การคุมทีมของอังเกส่วนใหญ่ค่อนข้างรู้สึกพอใจ ผมเองไม่รู้สึกแปลกใจเลยที่หลายคนคาดหวังเพียงแค่ได้พบเห็นแม้ว่าจะไม่ใช่คนที่มาจากประเทศยักษ์ใหญ่ด้านฟุตบอลซึ่งบางคนนั้นมาจากประเทศชันน้นนำด้านฟุตบอลแต่เป้าหมายกลับผิดคาดคอมเมนต์ต่อมานะครับเขาเป็นผู้จัดการทีมที่พูดได้จริงใจที่สุดเท่าที่ผมเคยได้ยินโค้ชของทีมเคยให้สัมภาษณ์มาคอมเมนต์ถัดมานะครับมันเป็นสไตล์การเล่นฟุตบอลที่ดีเลย มันแสดงให้เห็นถึงศักยภาพมากมายได้อย่างชัดเจนและดูเหมือนยังมีอีกมากมายผมรู้สึกดีใจที่อังเก้เข้ามาเป็นบอสคนใหม่กับเซลติกมันเป็นการเริ่มต้นใหม่ที่โอเคเลยผมชอบทัศนคติของเขาและวิธีการในการฝึกซ้อมรวมไปถึงรูปแบบการเล่นในสนามชอบในความเป็นมืออาชีพและสไตล์การเล่นคอมเมนต์ที่18นะครับ สิ่งสำคัญนี่คือการปฏิวัติที่เราต่างก็ต้องการเข้าใจว่าบอร์ดบริหารเองก็คงอยากจะทำให้เรามีความมั่นคงทางการเงินกับสถานการณ์ที่เจอทั่วโลกแบบนี้ใช้ใจอย่างประหยัดสร้างแล้วก็ขายเพื่อกำไรในอนาคตคอมเมนต์ที่19นะครับผมยังคงแปลกใจไม่หายนี่มันทีมของเราจริงๆเหรอไปต่อที่คอมเมนต์ที่20นะครับ วิธีที่คนญี่ปุ่นรับมือกับอุปสรรคทางด้านภาษาในการย้ายมาเล่นที่ต่างประเทศนั้นทำไมมันดูง่ายสำหรับคนญี่ปุ่นจังเลย <Wow. S 1> แฟมอนท่านนี้ก็จะมากล่าวเสริมเอาไว้นะครับพวกเขาปรับตัวได้เร็วและสามารถสื่อสารได้อย่างเข้าใจแถมยังมีความสามารถมันเป็นเรื่องที่น่าทึ่งสำหรับคนญี่ปุ่นนะส่วนคอมเมนต์แฟมอนชาวสกอตแลนด์ท่านสุดท้ายนะครับ มีความสุขจริงๆในการได้เห็นฟุตบอลสไตล์ที่มันไหลลื่นดุดันแล้วก็เต็มไปด้วยความกระหายและนี่ก็เป็นคอมเมนต์ของแฟนบอลชาวสกอตแลนด์บางส่วนนะครับหลังจากที่พวกเขาได้ชมฝีไม้ลายมือการคุมทีมของบอสอังเก้เจ้านายเก่าของโกอุ้มที่ต้องบอกเลยว่านี่คือโคสชที่ทำให้โกอุ้มของเราศรัทธาแล้วก็เชื่อมั่นลงไหลในสไตล์การเล่นอย่างมากนะครับ